โอเคนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนและตอนนี้ก็เป็น อี พี ที่สิบเจ็ดแล้วนะครับผม โอเค ไปดูกันเลย ใน อี พี นี้เราจะไปตีแพลนเทรากันนะครับนะ ก็มีคนมาบอกผมว่าผมเนี่ยเรียงบอสผิดอย่างนี้ใช่ไหมอ่า ก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าผมเรียงตามหนังสือ boss list ตรงนี้นะ อ่า boss log นั่นแหละอันเดียวกันนะ ก็คือผมเรียงอย่างนี้เลยนี่ ตามหนังสือนี้เลยนะครับ นี่ตีไล่มาอย่างนี้ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่ามันแบบว่า อันนี้ไม่รู้จริงๆนะ ว่าแบบในวิกิกับในใน boss log มันจะเรียงตรงกันไหมนะครับ แต่ผมว่าไม่น่าจะตรงนะ ก็ต้องขออภัยนะครับผมที่เรียงบอสไม่ตรง แต่ว่าจะพยายามแบบตีให้ครบทุกตัวละกันนะครับนะ เป็นอันที่เข้าใจกันนะครับผมว่าอาจจะเรียงไม่ตรงนะครับผม โอเค ต้องขออภัยอีกรอบหนึ่งนะ วันนี้เราจะเผาแร่นี้ทุกคนที่เราไปได้มานะครับ เป็นแร่ chlorophyte อันนี้เนาะ ก็เผาเก็บไว้สักเท่านี้ก่อนละกัน แล้วก็ไปทำดาบอันนี้นะผม อ่า นี่ครับผม อ่า chlorophyte claymore อ่า อันนี้นะครับ อ่า โอเค ปกติดาบนี้เนี่ย ผมไม่ค่อยชอบ craft นะครับ ถ้าเล่นในเกมปกตินะ อ่า ถ้าใคร ใครไม่ชอบ craft แบบผมก็จะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับ ว่าดาบมันทำอะไรได้นะ เออ มันก็ฟันไปอย่างนี้นะผมปกติเลย แต่ว่าที่ผม craft เพราะว่าใน mod มันทำได้นะครับผม อ่า เป็นมาเรียนาอันนี้นี่เองนะครับนะ เออ ผมไปใช้สองเล่มแล้วกันนะผม เป็นบริมแลชอันก่อนนะครับ กับ อ่า ดาบมาเรียนาอันนี้นะครับผม โอเคนะครับ ผมได้ทำการไปเก็บ อ่า ไอเจ้าตัวลูมินิลมานิดนึงนะครับผม พอดีว่ามันไม่พอเนาะ ตอนนี้มันเหลือแค่สี่อันนะครับผม ถ้าผม craft ดาบอันนี้นะ เออ ก็มัน drop ค่อนข้างยากนะผม ถ้าเทียบกับเดฟเซลแล้วนะ อ่า โอเค ตอนนี้เราก็ craft มาเป็นมาเรียนาได้แล้วนะผม damage มันอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดนะครับผม แล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเป็น True Melee นะครับผม หรือว่าความเสียหายจริงหรือเปล่า อ่า ประมาณนั้นนะครับผม มันมี True Melee มาด้วยก็เฟี้ยวดีนะครับผม โอเคนะครับผม Legendary สวย การโจมตีของมันจะเป็น อ่า อะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ต้องลองตีดูนะ เออ ตีออกมา เออ อ๋อ ต้องตีโดนใช่ไหมอ่า คิดว่าน่าจะต้องตีโดนนะครับผม ลองตี โอ้โห อืมอืมอืมโคตรเวอร์นะครับผม โอ้โห เวอร์จัด เวอร์จัดเลย โอเคนะครับ ของที่ผมจะเตรียมไป jungle ก็มีประมาณนี้นะครับนะ ในการไปสร้างสนามเพื่อเตรียมตัวที่จะตีแพนเทล่านะครับผม ก็ในคลิปก่อนๆหน้านี้ที่แบบว่า อ่า ที่แนะนำผมนะครับ ก็จะมีที่มันจะมีอะไรนะ mod ไอที่มันเรียงของใช่ไหม มีคนหนึ่งนะครับที่คอมเมนต์มาบอกนะครับนะ ก็ตอนนี้ผมยังไม่ได้ไปลองมาโหลดดูนะครับ แต่เดี๋ยวหลังๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาใช้ละกันนะครับนะ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เอามาใช้เนาะ พอดีว่าผมไม่เคยใช้เหมือนกันนะ mod นั้นผมจำชื่อไม่ได้แล้วเหมือนกันนะขออภัย อุ้ยคอมเมนต์นี่คือแบบดีมากเลยนะ ผมขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผมช่วยคอมเมนต์บางอันที่แบบผมลืมบ้าง ผมไม่รู้บ้างงี้ก็เหมือนเหมือนช่วยผมเล่นน่ะ เออประมาณนั้นแหละ ต้องขอขอบคุณคอมเมนต์อีกรอบนึงนะผมก็ขอบคุณมากนะครับนะ อ่า เดี๋ยวเราไปสร้างสนามกันเลยดีกว่านะครับผม เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ก็ผมก็สร้างสนามเสร็จแล้วนะอ่าประมาณนี้นะผมอันนี้กองไฟวางทิ้งเพราะว่ามันมันเยอะนะครับผมเออวางเล่นนะโอเคนะครับเดี๋ยวกลับไปอ่าเอาของไปเก็บแล้วก็เดี๋ยวน่าจะได้ตีบอสแล้วตอนนี้แล้วก็ของอันนี้นะครับผมไอพวก Giant Shell แล้วก็อาวุธใหม่ไอพวกเนี้ยเดี๋ยวผมจะไปพูดถึงทีหลังละกันนะครับตอนที่มันได้ craft แล้วกันเนาะอ่าก็มัน drop มาจากมอนแถวนั้นแหละทุกคนเออเป็นมอนปกติในเกมที่แบบว่าเขาเพิ่มของอย่างอื่นให้มัน drop อ่าประมาณนั้นนะครับผมนะโอเคนะครับตอนนี้น้ำผึ้งก็พร้อมเรียบร้อย ตอนนี้ก็พร้อมหมดแล้วแหละ เดี๋ยวผมจะรีมอนสักหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้มอนเยอะนะ มอนเยอะมาก ต้องรีบตีทุกคน ไป let's go อือหือ โอ้โห จะเห็นว่าผมเอาดาบอันนี้ฟันนี่คือแบบโนเนียมากนะ ฟันกับบอสนี่คือโคตรนัวนะ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย เป็น Mythical Hive นะครับผมนะ ก็ อ๋อ มันจะยิงรังผึ้งออกไปใช่ไหม โอเค แล้วก็ได้ Paper Tube มาอีกแล้ว ตอนนี้ที่ dungeon มันน่าจะเปลี่ยนแล้วนะผม น่าจะมีไอ Ectoplasm มาแล้วหรือเปล่าเอ่ย มา เดี๋ยวเรามาเปิดถุงบอสฟับออกมา อ่า มันก็จะ drop Living Shard นะผม ซึ่งมันเป็นของใหม่ใน mod นี้นะครับนะ อ่า โอเค ไม่ไม่ไม่เชิงของใหม่แหละ แต่ว่ามันเป็นของจากอ่าที่เพิ่มเพิ่ม drop เออเพิ่มที่มันเป็นของ drop ใหม่เออโอ้โห ลิ้นพันกันหมดละ รอบนี้เราได้เป็นอ่า Pygmy Staff นะผมหรือว่าไอ้เจ้าตัวคนป่านั่นเองนะ เออ นี่นะผม เออ เป็นตัวคนป่านะ เป็นชนเผ่านะผมเออมาช่วยตีอู้ตอนนี้ไอ้คารามิทัสเราเปลี่ยนไปแล้วนะครับผมนะเออมันจะมีมันจะเปลี่ยนจากไอ้ตัวแบบบอสหลักมาเป็นลูกน้องเลยนะผมเออมีมีลูกน้องสองตัวนั้นนะแล้วก็เป็น Leaf Blower นะผมอันนี้เป็นของเวทนะครับนะอ่า Leaf Blower damage หกสิบหกนั่นเองนะผม เนี่ยผมโอ้โหยิงใบไม้ไปแบบรัวๆเลยนะปุ๊บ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 ซอยทีเลยเอาผมเผลอทิ้งไอ้นี่ไปนะผมไอ้อะไรนะอะไรนะเออไอ้ที่มันเป็นสัญลักษณ์บอสอย่างเงี้ยเออเผลอทิ้งเมื่อกี้โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะ craft ที่เรียกบอสแล้วก็ไปอ่าไปตีมันอีกนะครับผมนะ
A few moments later.
ผมมีอะไรให้ทุกคนดูครับทุกคนมันคือ Overloader อันนี้นะครับผมนะอ่ามันจะทำการ summon บอสมาแบบว่าเจ็ดตัวละมั้งเออถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนะถ้า craft รวมกับที่ summon ของเรานะผมมันจะได้เป็นอันนี้ถ้าเป็นของ Plantera มันจะเป็น Heart of the Jungle นะครับผมเห็นข้างล่างไหมว่ามันบอกว่า summon several Plantera นะครับนะก็แปลว่ามันจะเรียก Plantera มาเจ็ดตัวนะครับในการเรียกหนึ่งครั้งนะครับผมนะเออผมคิดว่าอันนี้น่าจะ work นะครับเดี๋ยวผมจะเอาไอ้เจ้าตัว target dummy ไปสักอ่าไปสักสองตัวแล้วกันนะครับผมโอเคคือตอนนี้ผมตีมาหกตัวละอ่าตีมาเจ็ดดินับผิดนะครับผมแล้วก็มันเหลืออีกอันนึงเดี๋ยวผมจะเอามา summon ตรงนี้นะผมมันน่าจะ work นะถ้าใช้มาเลน่าตีเนี้ยเออเนี่ยนะผมมันจะกระจายอันนี้ออกไปด้วยนะเดี๋ยวเราลองเรียก Plantera มาเจ็ดตัวโอ้โห โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ work มันไม่ work มันตีไม่โดนนะครับผมมันบังคับให้ไม่โดนนะโอ้แล้วดูขามันดูขามัน โอ้โหโอ้โหโอ้โห แล้วมีก้อนอะไรไม่รู้ตกตรงนั้นนะครับสีเขียวๆเห็นปะจะหลบยังไงเนี่ยเฮ้ย โอ้โหยังไงก็โดนนะครับยังไงก็โดนถ้าผม craft อะไรนะ Lord of Discord มาก็น่าจะ work อยู่นะผมเออไอไอกอบลินตรงนั้นนี่น่าจะตายนะเออ เออเรียบร้อยตายนะครับผม จะเอาอะไรไปรอดอ่ะอ๋อมันมันบังคับให้แบบตีไม่โดนนะครับเออไม่งั้นมันจะโกงเกินไปโคตรเยอะโคตรเยอะข้างล่างนี่ลงไปไม่ได้แน่นอนข้างล่างลงไปไม่ได้แน่นอนโอ้ โอ้โห โอ้โหโอ้โหจะเวอร์ไปไหน frame rate เหลือสี่สิบเจ็ดนะครับผมตอนนี้อือหืออือหือโอ้โหก็คือขามันเกาะทั่วไปหมดเลยนะผมทั่วห้องห้องบอสเราเลยอะโอ้โหข้างล่างข้างล่างคือแบบโอ้โห เอาอย่าหนีดิ เอ้า โอ้โหหนีเฉยนะผมได้ไอ้นี่มานะผมได้มาแปดถุงเฉยแล้วก็มัน drop อ่า counter matter นะครับผมอันนี้ไม่รู้ว่า drop มาจากอะไรนะครับใช้เก้าสิบแปด mana เหรออ๋ออ่าเวลาศัตรูตีมาเป็น projectile มันจะทำการอะไรนะพังเหรอมันจะทำการทำลายให้เหรอครับเดี๋ยวดูก่อนนะ เอ้ยเออจริงด้วยทุกคนดูดิก็เก็บไว้ละกันครับ Legendary Weapon เลยนะเออตอนนี้ก็มีแร่มงแร่ใหม่อะไรเกิดเต็งไปหมดเลยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาเปิดถุงบอสกันก่อนเลยนะครับผมนะเอ้ยโอเคเดี๋ยวเรามาดูว่า Living Shard เราจะได้เท่าไหร่นะครับผม อุ้ยของล้นแป๊บนึงนะของที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับผมของอ่าทั่วไปในเกมนะก็จะมี Venus Magnum นะครับผมอ่ามันก็จะเป็นอ่าปืนนะครับผมนะเออดูยิงแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอ่า Grenade Launcher นะครับผมเออเป็นปืนระเบิดนะครับอ่าโอเคอันนี้เป็น Flower Pow นะครับผมนะเอออ่านว่า Pow ใช่ไหมเออเป็นลูกตุ้มนะผมค้าต่อได้นะครับนะแล้วก็ของใหม่เลยนะครับผมเป็นอันนี้นะครับผม Bloomstone นะครับนะเออถ้าเกิดว่าอยู่บนดินเนี่ยน่าจะอยู่บนดินใช่ไหม on the ground นะครับผมมันจะ regen เลือดเร็วขึ้นนะครับผมนะแล้วก็เอฟเฟกต์นี้จะทำงานได้ดีที่สุดเนี่ยตอนกลางวันนะครับผมอ่า work best during daytime นะครับนะถ้าเกิดว่าเรายืนอยู่บนหญ้าเนี่ยอ่ามันจะ ทำการอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอ้ดอกไม้มันจะโตนะครับเอออ่าอยู่บนดินหรือเปล่าอยู่บนดินหรือว่าบล็อกหญ้าหรือเปล่านะเออมันจะทำการ random พืชนะครับผมอ่าพืชที่มันเอามาย้อมสีได้อ่าเดี๋ยวเราจะลองใส่ดูอ่า อ่านี่นะผมเห็นไหมเห็นไหมต้นไม้ต้นไม้ไอ้ดอกไม้โตนะครับอ่าเดี๋ยวผมถอดออกก่อนโอเคแล้วก็ลองใส่ปึ๊บอ่าเห็นไหมเห็นไหมโอ้โหดอกไม้โตตามหลังเลยนะผมแล้วแบบโตโคตรเร็วนะเดี๋ยวเก็บของก่อนละกันนะครับผมตอนนี้ผมสนใจแร่ใหม่นะครับอยากรีบไปขุดแร่ใหม่แล้วโอเคนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าตาของไอ้เจ้าแร่ใหม่ที่มันเพิ่งปลดล็อกมานะครับตอนที่เราฆ่าเพนเทล่านะครับผมมันอ่านว่า perennial หรือเปล่า perennial อะไรสักอย่างนะครับผมอ่ะมันจะหน้าตาอย่างนี้นะครับผมเป็นเหมือนแร่แบบว่าเป็นแบบเขียวๆเนาะแร่ธรรมชาติอะไรอย่างนี้นะครับผมเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนที่ผมขุดได้อ่ามากพอแล้วละกันนะครับผมโอเค
A few minutes later.
โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ขุดมาทั้งหมด แปดร้อย กับอีก หนึ่ง เม็ดนะครับผมนะ เออ ก็ขุดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวกลับไปที่อ่าเมืองของเรากันเลยดีกว่า แล้วก็นี่ครับผมกลายเป็น perennial นะครับผมนะ อ่าน น่าจะอ่านว่า perennial bar นะครับผม อ่า โอเค เดี๋ยวผมก็จะ craft มาสัก อ่า โอเค ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับผม แล้วก็ทำชุดเกราะใหม่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นอาวุธแล้วก็เบ็ดตกปลานะครับนะ อ่า ไอของพวกนี้นะ ส่วนอันนี้จะเป็น mangrove chakram นะครับผม อ่า มันจะเป็นของสายร็อกนะครับผมนะ เออ เดี๋ยวผมจะ craft ไปอันนึง เพราะว่ามัน craft ต่อได้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูทางด้านของชุดเกราะนะครับ รู้สึกว่าจะใช้ Jungle Spore กับ Essence of Light นะครับ เป็นส่วนประกอบนะครับผมนะ อ่า อ๋อ เป็นไอ้นี่เลยนะครับผม เป็นชุดเกราะแบบว่าบวก damage ไปเลยนะครับ ไม่ได้บวกเฉพาะสายนะ เออ ชุดเกราะ River Scale นะครับผม เอ้ย โคตรเท่เลย โอเคนะครับผม น่าจะพอที่จะ craft ได้นะครับนะ ก็โอเค พอพอดีเลยนะครับผม อืม ไอหมวกเดี๋ยวก่อนนะ ผมไปดูหมวกก่อนนะครับ มันจะเป็น อ่า มันจะมีหมวก อันนี้มันจะเป็นหมวก อ่า ก่อสร้างมากกว่านะครับผม increase block wall placement speed นะครับ อ่า อันนี้เป็นก่อสร้าง แล้วก็อันนี้เซตบวกบอสนะ อันนี้เซตก่อสร้าง แล้วก็ อ่า movement เหรอ เป็นพวกการเคลื่อนที่มากกว่านะครับผม แต่ว่าครับ อันนี้มาน่าจะคุ้มที่สุดแล้ว เออ ดู defense เก้า defense เก้าสิบสามนะผม เดี๋ยว อ่า เปลี่ยนของหน่อยไหม โอ้โห defense defense เก้าสิบเก้านะผม โอ้โห โคตรหนาเลยนะครับ ก็ชุดเกราะมันจะออกแนวแบบว่า เออ นึกว่าชนเผ่านะผมดูดิ โอ้โหโคตรเท่เลยนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวใส่ผ้าคลุมเข้าไปอีกแล้วกัน อย่างเฟี้ยวเลยนะครับผม โอ้โห นึกว่าหัวหน้าชนเผ่านะจังหวะนี้ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านหมวกนะครับผม หมวกเป็นบวก defense สามสิบนะครับผม บวกเลือดอีก ห้าสิบ นะครับผมนะ ลด damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ decrease damage เอ้ย ไอ้ damage reduction น่าจะเป็นต้าน damage ป่ะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลด damage อีก สามสิบ ก็คือแบบเน้นถึกเลยใช่ไหมเซตโบนัสก็คือบวก defense อีก สิบ นะครับผม แล้วก็บวกเลือด regen อีก สาม นะครับผมนะ แล้วก็มอนเนี่ยอยากลุมกระทืบเรามากนะผม are more likely to target you เนี่ยนะ เออ มอนจะล็อกเรานะผมเยอะขึ้นนะ โอกาสที่จะล็อกเรานั่นแหละ อ่า ทุกการโจมตีเนี่ยจะมี steal life ก็คือแบบขโมยเลือดมาแล้วก็ดูดเลือดใช่ไหมอ่า ประมาณนั้นนะครับผม ลดเวลาบิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็ อะไรกันลด movement อีก ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ๋อแล้วก็มี buff สะท้อนนะครับผมอะไรนะ enemy damage is reflect นะครับผมอ่าเวลามอนตีจะแบบเหมือนติดสะท้อนอ่ะติดเกาะสะท้อนอ่ะอ่ามีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะเป็น River Rage ก็คือเราจะติดสถานะแบบว่าได้ buff rage นะครับ buff หัวร้อนนะเออในการที่แบบว่ามอนตีเรานะผมอันนี้คือเซตโบนัสของชุดเกราะนะผมนะพูดมาเยอะแล้วสำหรับอ่า buff ชุดเกราะนะผมเดี๋ยวเราจะ craft ไอของหน่อยละกันนะครับนะเออมีคนมาคอมเมนต์แล้วนะครับผมว่าอ่า mod Calamity เนี่ยมันสามารถเพิ่ม Max Life ได้นะผมตอน Hard Mode สองอันแล้วก็ตอนหลัง Moon Lord อีกสองอันนะครับอ่าแต่ว่าตอนนี้ยัง craft ไม่ได้นะสำหรับ Miracle Fruit นะครับผมมีคาถา summon ใหม่ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเอาทีละอย่างก่อนละกันนะผมเดี๋ยวเราไปที่อย่างแรกรู้สึกว่าจะเป็นทางด้านของ Terra Ray ก่อนละกันนะครับนะเออโอเคนะครับมัน craft ที่ไมทิลถูกแล้วนะผมเป็น Valkyrie Ray อันนี้นะผมนะอ่า Valkyrie นะเป็นหอกอ่าเป็นคาถาของ Valkyrie อะไรประมาณนี้หรือเปล่าอ่าของก็ประมาณนี้นะครับผมนะเอามารวมกับ Carnage Ray ตอนต้นเกมฟึบออกมา damage ที่สี่สิบเจ็ดนะครับผมนะอ่ามันก็จะ โอ้โหเฮ้ยทะลุบล็อกด้วย อือหืออื้อหือโกงจัดโกงจัดได้แล้วผมสำหรับของ terra นะผมนะเออเป็น Terra Set อะไรประมาณนี้นะครับอ่าโคตรดีเลยเดี๋ยวไปอันต่อไปเลยว่ะพูดเร็วก็ไม่ได้รินจะพันกันนะครับผมอันนี้เป็น Terra Disc นะครับผมนะอ่าเอามารวมกันตอนอ่าต้นเกมด้วยนะครับผมปึ๊บ craft ออกมาฟับแบบนี้แล้วก็อ่านี่นะผมได้เป็น Terra Disc มาแล้วนะผมนะอ่าตอนนี้ damage มันอยู่ที่เก้าสิบแปดนะครับผมอ่าแล้วก็อัตรา critical ที่สามสิบสองนะครับผมก็ปาไปไงเอ่ย อ๋อปาไปทีละสามนะผมนะ เดี๋ยวเอาชุดเกราะ stealth มาลอง stealth ตีดูแล้วกันนะผมอ่ะปึ๊บอ่ะลอง stealth ดูแล้วก็ อุ้ยมีหมอกอะไรไม่รู้พุ่งออกไปด้วยนะผมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูใหม่อีกทีหนึ่งชึบแล้วก็ stealth ตี อ๋อมันจะเป็นอ๋อมันไปกลับด้วยนะผมโอเคโอเค get ละ get ละอันต่อไปเป็นอ่า Terra Flame Burster ละกันนะผมอ่ามันจะเป็นไอตัว Flame Thrower ของบอสอะไรนะอ่ากระโหลกเหล็กนะผมอ่าผมไม่รู้นะว่าคลิปนี้จะยาวขนาดไหนนะผมแต่ก็ผมจะพยายามทำออกมาละกันนะครับผมนะอ่าโอเคอ่าเนี่ยผมครับเป็น Flame Thrower ออกมาฟึบปึ๊บอ่าแล้วก็อันต่อไปเป็น Terra Flame Burster นะครับผมนะเออได้แล้วนะครับผมเป็นของสาย range นะครับผม damage อยู่ที่สี่สิบนะครับนะ ก็ อุ้ย ยิงไปแบบว่าค่อนข้างจะเร็วเลยนะครับผมแล้วก็ใช้เจลเป็นกระสุนด้วยนะมันบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะทุกคนที่จะไม่ใช้เจลอ่ะคือโอกาสที่กระสุนจะลดเนี่ยแบบน้อยมากเลยนะครับผมโอ้ดูดิดูเจลผมยังไม่ลดเลยนะครับดูดิยิงค้างให้ดูเลยเนี่ย โอ้โห อย่างโกงนะครับผม โอเค อ่า อันนี้นะผม Cosmic Bolter นะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาธนู อ่า Lunarian Bow อันเดิมมา craft นะครับ โอเคเลย อ่า แล้วก็มา craft ที่โต๊ะครับ อ่า เรียบร้อยครับผม Cosmic Bolter นะครับนะ damage อยู่ที่ สี่สิบ นะครับผม ติด Deadly มานะครับนะ ก็มันจะเปลี่ยนลูกธนูไม้ให้กลายเป็นอะไรเอ่ย เดี๋ยวอ่านใหม่อีกที อ่า ให้เป็น Sliding Energy Bolt อีกแล้วนะครับผม เออ Energy Bolt แล้วใช่ไหม อู้ รอบนี้ยิงออกมาสามทิศ เอ้ยไม่ใช่สามทิศดิสามลูกนะครับผมเออรอบก่อนมันสองใช่ไหมล่ะ อ่า แล้วก็อันนี้เป็นของ summon นะครับผม plantation หรือเปล่า plantation staff นะครับผม เออ ใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้ว เออ ทนดูด้วยกันไปก่อนนะครับผมนะ เออ อย่าเพิ่งเบื่อนะ อย่าเพิ่งเบื่อ ปึ๊บ อ่า เมื่อกี้ผมไปตีบอสไอ้นี่มานะครับผม บอสอะไรนะ Aquatic Scott แล้วก็ทิ้งที่เรียกบอสไปด้วยนะครับผม เออ เผลอทิ้ง โอเค ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับผม plantation staff นะครับผมนะ อ่า มันก็จะทำการ summon ลูกน้องมานะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้าตายังไง ปึ๊บ โอ้ดูน่ากลัวนะเนี่ย เอออย่างกับกระสือนะครับผม เออ อันต่อไปเป็นของสาย melee นะผมจะเป็น Terra Shift อันนี้นะผมกับ Terra Lance นะครับผมนะ อ่า แล้วก็ Terra Edge นะผม อีก สาม อันเดี๋ยวเราจะพัก อี พี นี้ไปก่อนนะครับ อี พี หน้าเดี๋ยวเราไปหาของอื่นดูนะครับผมนะ อ่า ตอนแรกเราก็ทำเป็น True Excalibur Short Sword มาฟึบ อ่า กับไอ้ True Night Stabber อ่า โอเคนะครับผม อ่า เนี่ยผมรวมกับ Living Shard ก็ได้พอดีนะ อุ้ย ติด Legendary เลยนะผม โอ้โห damage ร้อยเจ็ดสิบสามนะครับผม โอ้โห เดี๋ยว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 มันจะแทงเร็วไปไหม โอ้โห เห็นความเวอร์มันละ เก็บไว้นะครับผมไปอันต่อไปเลยนะครับผมนะ อันต่อไปเนี่ยผมอยากทำเป็น Terra Lance นะครับผม อ่า เป็นหอกนะครับผมปึ๊บโอเค เจอ Dark Lance แล้วนะครับผม อ่า เรียบร้อยน่าจะ craft ได้แล้ว นี่ครับผม เป็น Terra Lance นะครับ โอ้ติด Godly เลยนะครับผม โอเค damage อยู่ที่ร้อยเก้านะครับผม ก็ โอ้โห มันบอกว่าจะยิงอ่า Lance Beam นะครับผมลำแสงหอกออกไปนะครับ เอ้ย ดูดูดู ดี พี เอส อาจจะไม่ค่อยเยอะนะเวลา test นะ แต่ว่าผมว่าเวลาตีบอสเนี่ย น่าจะตีแรงมากๆเลยนะผม โอเค เก็บไว้ อ่า ที่จริงเราจะทำเป็น อ่า ดูดูตรงช่อง craft เลยละกันครับ ไม่ต้องไปถามไกลละ เดี๋ยวมันจะเดินไปเดินมาเสียเวลานะครับผม ก็คือมันสามารถทำเป็น Terra Edge หรือว่า Terra Blade ก็ได้นะครับ ก็คือว่า สอง อันเนี้ย สุดท้ายเนี่ยมันจะไปรวมกันเป็นไอ้ดาบ Terra Tomer อยู่ดีนะครับผม แต่เราจะทำเป็น Terra Edge นะครับผมนะ อ่า เพราะว่ามันเป็นของใหม่นั่นเอง อ่า นี่นะผม ผมไปหาของมาครับ เป็น Bloody Edge แล้วนะผม ของครับเหมือนกับ อ่า ดาบ Night Edge เลยนะครับผม อ่า แล้วก็ทำเป็น True Bloody Edge นะครับผม แล้วก็ True Excalibur ด้วยใช่ไหมอ่า ต้องใช่แน่นอนนะครับผมนะ แล้วก็รวมกันเป็น Terra Edge อ่า เรียบร้อยนะครับผม ติดเป็น Superior นะครับ damage อยู่ที่ ร้อยสามสิบสองนะครับผม โอ้ตีไปอย่างนี้คล้ายๆกับ Terra Blade นั่นแหละนะครับผม เออ ก็เหมือนเหมือนกันนะครับนะ อันนี้ก็คืออาวุธที่เรา craft ได้ทั้งหมดในวันนี้นะครับนะ อาวุธพลังธาตุทั้งหมดนะ เออ มันจะกลายเป็นอะไรนะ ของที่โหดมากๆในภายภาคหน้านะครับผม อ่า นี่นะ เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ในหีบเฉพาะของมันเลยละกันนะครับผม อ่า จะได้ไม่ต้องไปหาลำบาก แล้วก็ อี พี นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมนะ เดี๋ยวมาต่อกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม อี พี ที่ สิบแปด นะครับผม น่าจะเป็นการ อ่า ลุยบอสโกเลมแล้วก็หาอาวุธขั้นต่อไปนะครับผมนะ เดี๋ยวไว้ว่าต่อกันใน อี พี หน้าละกันสำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ บ๊ายบาย